ตอนที่หนึ่ง โลกใหม่และโลกเสมือน เฮ้ไหม ไปเร็วเข้า พิธีปลูกพลังจะเริ่มในอีกสักครู่ ชายหนุ่มตะโกนจากข้างถนนใบหน้าของเขาเป็นสีแทนและเขามีดวงตาขนาดใหญ่ที่มีรูม่านตาสีน้ำตาล ผมสีน้ำตาลของเขาสั้นและรุงรัง และเขาสวมเสื้อฮู้ดสีแดงและกางเกงสีน้ำเงิน ร่างกายของเขาผอมและเขายืนสูงหกฟุต แม้ว่าเขาจะสูงแต่ปีนี้เขาอายุแค่สิบหกลูคัสกรีนคือชื่อของเขา เขาจ้องมองชายหนุ่มที่อยู่อีกฟากหนึ่งของถนน ชายหนุ่มคนนี้ค่อนข้างธรรมดาแต่มีรูปร่างที่กระชับ ภายนอกเสื้อยืดสีดำและกางเกงทรงหลวม เขาสวมเสื้อคลุมยาวสีดำรูม่านตาของเขาเป็นปกติเช่นเดียวกับคิ้วของเขาซึ่งมีรูปร่างและขนาดปกติ เขาดูเป็นแบบอย่างของสุภาพบุรุษ ผมสั้นสีดำของเขาได้รับการดูแลเป็นอย่างดี เขาอายุ สิบแปด ปีแต่เตี้ยกว่าลูคัสเล็กน้อยเขาและลูคัสเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา แม้ว่าไมค์จะปฏิบัติต่อเขาในฐานะเพื่อนกันเมื่อสองปีก่อนเท่านั้น จนกระทั่งตอนนั้นเขาเป็นน้องชายคนเล็กของไมค์ ไมค์ตระหนักว่าเวลาผ่านไป สิบแปด ปีในขณะที่เขาไตร่ตรองเรื่องนี้ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะมาที่โลกแบบนี้ ใช่ไหมเกิดใหม่จากโลกปัจจุบันของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เขาเป็นนักศึกษาวิทยาลัยที่เสียชีวิตและเกิดใหม่อย่างลึกลับที่นี่ แต่เหตุผลที่เขาตายนั้นน่าละอายที่สุดมากเสียจนเขาไม่อยากจำมัน เขาเป็นชายหนุ่มที่สดใสสุขภาพดีและฉลาดบนโลกแต่เขาเสียชีวิตเนื่องจากการมีเพศสัมพันธ์ เขามีอาการหัวใจวายระหว่างการพุ่งออกมาในวันที่มีเซ็กครั้งแรก เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงมีอาการหัวใจวายในขณะนั้น แต่เขาไม่เคยกล้าที่จะดื่มด่ำกับเซ็กตั้งแต่ได้เกิดใหม่ในโลกนี้ แต่เมื่อเขาลืมความทรงจำเหล่านี้ เขาก็ข้ามถนนไปโลกนี้มีความคล้ายคลึงแต่ไม่เหมือนกับโลก มันคือโลกแต่มนุษย์ที่นี่มีพลังพิเศษพลังอำนาจเหล่านี้มีสาเหตุหลักมาจากความสามารถโดยกำเนิด ความสามารถโดยกำเนิดของเยาวชนอายุ สิบหก ปีถูกปลุกให้ตื่นขึ้นในระหว่างพิธีปลุกปัจจุบันคือปี สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม และโลกถูกปนเปื้อนด้วยพลังงานมืดเป็นเวลา สองร้อย ปี โลกนี้เป็นวิทยาศาสตร์อย่างมากจนถึงขั้นที่พวกเขาคิดค้นเทคโนโลยี Warp Space Drive เทคโนโลยีในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย นอกจากนี้ยังมีระบบราชการที่มีชื่อเสียง มีเจ็ดทวีปรวมทั้งทวีปแอนตาร์กติกาโดยแต่ละรัฐมี สามสิบหก รัฐยกเว้นทวีปแอนตาร์กติกา ขนาดของรัฐถูกกำหนดโดยขนาดของทวีป ที่น่าสนใจคือชื่อของทวีปยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ทวีปเช่นยุโรปต้องแบ่งรัฐ สามสิบหก รัฐด้วยรัฐบาลที่แตกต่างกัน สามสิบหก รัฐบาล แต่แต่ละรัฐมีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับรัฐในเอเชีย และแต่ละทวีปก็มีอาณาจักรขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยรัฐที่พัฒนาแล้วบางส่วน ซึ่งผู้นำอาณาจักรเป็นพลังที่ครอบงำทั้งทวีป และผู้นำย่อมครอบงำมันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าผู้นำอาณาจักรจะปกครองแต่รัฐบาลของประเทศนั้นเป็นประชาธิปไตย และผู้อาณาจักรนำจะได้รับเลือกจากประชาชนตามอำนาจและชื่อเสียงไมค์อาศัยอยู่ในเอเชียซึ่งเป็นทวีปที่เขาเคยใช้ชีวิตในอดีตด้วย แต่ไม่มีภาษาที่แยกจากกันในเอเชีย เพราะทุกทวีปและทุกรัฐพูดภาษาเดียว งานของนักแปลล้าสมัยเนื่องจากไม่มีภาษาอื่นให้แปล เขาอาศัยอยู่ในรัฐอีเทนอของทวีปเอเชีย ด้วยพื้นที่ สอง ล้านตารางไมล์จึงเป็นรัฐขนาดใหญ่นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในรัฐที่ตั้งอยู่ในพรมแดนของจักรวรรดิเอเชีย เมื่อมนุษย์เข้าไปในอวกาศครั้งแรกในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย พวกมันได้ระเบิดดาวนิวตรอนโดยไม่ได้ตั้งใจซึ่งเข้าใกล้โลกมากขึ้นในระหว่างขุดช่องว่างในอวกาศ จรวดของพวกมันทรงพลังและด้วยเหตุนี้มันจึงทำลายดาวนิวตรอนเมื่อดาวนิวตรอนจุดชนวนมันปล่อยพลังงานระเบิดออกมาจำนวนมหาศาลที่กลืนกินดาวเคราะห์รอบข้างและเทฟากฟ้า อันนี้ผมเสริมให้เพราะคงมีหลายคนไม่เข้าใจเหมือนผม เทฟากฟ้าหรือ Celestial Body แคปชั่น คำว่าเทฟากฟ้านั้นกว้างพอๆกับจักรวาลทั้งจักรวาลทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักตามคำจำกัดความเทฟากฟ้าคือวัตถุธรรมชาติใดๆก็ตามที่อยู่นอกชั้นบรรยากาศของโลกตัวอย่างง่ายๆเช่นดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะของเราแอร์ตนแต่นั่นเป็นตัวอย่างที่จำกัดมาก ต่อแม้ว่าการระเบิดครั้งนี้จะไม่ถึงพื้นโลก แต่ก็ทำให้เกิดการระเบิดของพลังงานมืดมหาศาลเพื่อชนกับดาวเคราะห์ ในเวลาเดียวกันดาวเคราะห์ดวงนี้ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงอันเป็นผลมาจากพลังงานหลายรูปแบบที่ปะทุจากดาวนิวตรอนที่รวมเข้ากับพลังงานมืด และความสามารถโดยกำเนิดก็เริ่มปรากฏขึ้น แม้ว่าหลายคนจะเปลี่ยนไปหลังจากการแนะนำความสามารถโดยกำเนิด แต่ก็ไม่มีใครคาดการณ์ว่าอีกไม่นานโลกจะได้รับการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ในไม่ช้าโลกก็ได้รับการยกย่องจากเรือประจัญบานขนาดใหญ่ของเผ่าพันธุ์อัลคีวอน อัลคีวอนมีรูปร่างเหมือนมนุษย์แต่มีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างและโดดเด่น ซึ่งทำให้พวกมันแตกต่างจากมนุษย์ เกล็ดมืดปีกสีดำและเขาเป็นหนึ่งในลักษณะเด่น เป็นผลให้เกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่ระหว่างมนุษย์กับอัลกีวอน ทั้งสองเผ่าพันธุ์ได้รับความเดือดร้อน และประชากรมนุษย์บนโลกลดลงเหลือ สามพัน ล้าน หนึ่งพัน ล้านบนดาวอังคารและ ห้าสิบ ล้านบนดวงจันทร์ต่อจากนั้นผู้คนเริ่มสร้างทุกอย่างรวมถึงเทคโนโลยีด้วยความช่วยเหลือจากความสามารถโดยกำเนิด เกม วี อาร์ Ascending to Godhood เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่น่าทึ่งที่สุด เกมนี้ใช้ได้เฉพาะกับผู้ที่ตื่นขึ้นเท่านั้น เขาไม่ค่อยรู้เรื่องนี้มากนักแต่เขาได้ยินมาว่ามันช่วยให้แต่ละคนมีพละกำลังเร็วขึ้น แต่ทั้งหมดมาอยู่ที่สิ่งหนึ่งนั่นคือการตื่นขึ้น แม้จะไม่ใช่ทุกคนที่ตื่นแต่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากร เก้าพัน ล้านคนทั่วโลกยังตื่นอยู่ขณะข้ามถนนความคาดหมายของเขาที่จะปลุกความสามารถโดยกำเนิดนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่เขาก็ถูกครอบงำด้วยความหวาดกลัว แล้วความสามารถที่แท้จริงที่คุณคาดว่าจะตื่นล่ะ เขาถูกถามขณะเดินเคียงข้างลูคัส เมื่อไมค์ได้ยินคำถามของเขาเขาก็มองตาแปลกๆและมองลูคัสราวกับว่าเขาเป็นคนงี่เง่า คุณกระทบกระเทือนทางสมองหลังจากต่อสู้กับไบรอันหรือเปล่า เขาทุบฝ่ามือบนหัวของลูคัส ฉันไม่เป็นไรแค่เพราะฉันถามคำถามโง่ๆไม่ได้หมายความว่าฉันโง่และอย่าพูดถึงชื่อไอ้เวรนั่นต่อหน้าฉัน ลูคัสตะโกนและตบมือไมค์หลังจากพูดจาโผงผางใส่ไมค์เขามุ่ยหน้าด้วยความโกรธและมองไปทางอื่น โอเคโอเคไม่มีใครเรียกคุณว่าโง่แต่มันเป็นคำถามที่โง่มากแทบจะคาดเดาได้ยากกว่าคุณจะสามารถเปิดใช้งานความสามารถใดได้บ้างเว้นแต่จะเป็นความสามารถที่ได้มาไม่ส่ายหัวและเกาหลังมือที่ตบความสามารถโดยกำเนิดเป็นเหมือนของขวัญที่พระเจ้ามอบให้กับผู้คนแม้ว่าจะไม่มีใครค้นพบองค์ประกอบทั้งหมดในการพัฒนาพรสวรรค์โดยกำเนิดแต่ก็เป็นไปได้ที่จะถ่ายทอดความสามารถโดยกำเนิดของใครบางคนไปสู่อีกคนหนึ่งโดยปกติจะทำในตระกูลใหญ่ที่มีโครงสร้างแบบลำดับชั้น เป็นผลให้ความสามารถโดยกำเนิดถูกแบ่งออกเป็นสองประเภท ความสามารถโดยธรรมชาติโดยธรรมชาติและความสามารถโดยกำเนิดที่ได้รับ ความสามารถใดๆก็ตามตราบใดที่สามารถขยายได้ก็สามารถเป็นความสามารถโดยกำเนิดได้ เนื่องจากการเติบโตเป็นส่วนสำคัญที่สุดของความสามารถโดยกำเนิด ความสามารถโดยกำเนิดตามธรรมชาติจึงมีค่ามากกว่าความสามารถโดยกำเนิดที่ได้มา ในแง่ขององค์การเติบโตความสามารถโดยกำเนิดที่ได้มาไม่สามารถเทียบได้กับความสามารถโดยกำเนิดตามธรรมชาติ เว้นแต่จะสูงมาก F E D C B A และ S เป็นระดับความสามารถโดยกำเนิดเจ็ดระดับ อันดับต่ำสุดคือ แอ รง F ในขณะที่ระดับสูงสุดคือ แอ รง S นี้มักจะโดดเด่นด้วยสีของแกนของบุคคลจากภายในร่างกายของเขา แกนระดับ F เป็นสีขาวแกนระดับ E เป็นสีเหลืองแกนระดับ D เป็นสีแดงแกนระดับ C เป็นสีน้ำเงินแกนระดับ B เป็นสีม่วงแกนระดับ A เป็นสีดำและสีเงินและแกนระดับ S เป็นสีทอง แกนกลางคือพื้นที่ลึกลับที่มีพลังงานของความสามารถ พลังงานเป็นการผสมผสานระหว่างความสามารถ ความแข็งแกร่งความทรหดพลังงานมืดและพลังงานประเภทอื่นๆความสามารถพลังงานแยกตัวเองตามความสามารถ ความสามารถด้านไฟมีพลังงานไฟเพื่อให้เข้าใจได้ง่าย นี่คือความเข้าใจพื้นฐานของเขาเกี่ยวกับพลังงานความสามารถ นี่คือสิ่งที่เขารู้จากอินเทอร์เน็ต เมื่อบุคคลสร้างแกนหลักและเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ โดยทั่วไปจะเรียกว่าการเดินทางเพื่อการบ่มเพาะ การบ่มเพาะเรียงตามลำดับดังนี้ นักรบนายพลผู้บัญชาการราชาและจักรพรรดิเป็นห้าระดับขององค์การเติบโตหรือการฝึกฝน มี สิบสาม ขั้นตอนในแต่ละตำแหน่งแกนกลางสะท้อนให้เห็นถึงระยะ สิบสาม ของอันดับทหาร ขั้นตอนแรกเกิดขึ้นเมื่อบุคคลสร้างแกนเริ่มต้นของเขา ขั้นตอนที่สองจะสร้างแกนที่สองเป็นต้น อย่างไรก็ตามเมื่อสร้างคอแล้วจะต้องพัฒนา เก้า ครั้ง สิ่งนี้บ่งชี้ว่าการจะผ่านวิวัฒนาการทั้งเก้านั้น เราจะต้องเติมพลังงานความสามารถแก่แกนกลางของเขาถึงเก้าครั้ง ไม่เดินไปตามถนนพลางครุ่นคิดอย่างหนักว่า เมื่อฉันปลุกพรสวรรค์ของตัวเองได้แล้ว ฉันต้องใช้เงินเก็บสะสมเพื่อซื้อหินแห่งการตรัสรู้ ฉันจะไม่ขอเงินคุณป้าฉันต้องมอบชีวิตที่ยอดเยี่ยมให้เธอเมื่อฉันแข็งแกร่งขึ้น นี่เป็นเวลาที่ฉันจะต้องตื่นฉันได้ประหยัดเงินไปแล้วและจำเป็นต้องใช้มัน ไม่มีครอบครัวและทุกสิ่งทุกอย่างที่คนปกติจะมี อย่างไรก็ตามเมื่อเขามาถึงโลกใบนี้เขาพบว่าตัวเองอยู่ในร่างของทารกแรกเกิด เขาจำอะไรไม่ค่อยได้แม้ว่าพ่อแม่จะทิ้งเขาไปไม่นานหลังจากที่เขาเกิด แน่นอนว่าตัวไม้เล็กจอยจึงไม่สามารถหรือไม่ก็ไม่อยากรู้คำตอบ เพราะเขามีชีวิตที่มีความสุขกับป้าที่คอยดูแลเขา โชคดีที่หลังจากที่พวกเขาจากไป ทรัพย์สินที่จดทะเบียนในชื่อของเขาให้เงินสองล้านดอลลาร์แก่เขา แต่จนถึงตอนนี้เงินส่วนใหญ่ของเขาถูกใช้ไปหมดแล้ว เพราะตอนเกิดป้ายังเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย พวกเขาจึงต้องพึ่งพารายได้ของเขา แน่นอนเขาไม่ได้ถือสากับป้าของเขาท้ายที่สุดแล้วจิตใจของผู้คนอาจเป็นพิษเขาโชคดีที่มีเธอเป็นผู้ดูแลเพราะคนอื่นจะคว้าเงินของเขาแอและทิ้งเขาไว้ เป็นผลให้เขาเข้าใจว่าเขาต้องทำงานหนักเพื่อให้ชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับตัวเองและป้าของเขา หินเทพแห่งการตรัสรู้ในทางกลับกันคือ